นึกว่านกนึกว่านกตาย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกคนอ่าเคสสำหรับเคส อ่าสน.ลุมพินี พี่แกก็ให้มาแล้วไม่ใช่เหรอเออพี่แกให้มาแล้ว อ่าเดี๋ยวพี่ขอ ขออันนี้แล้วก็ อันนี้นะ สำหรับเคสสน.ลุมพินีนะครับกรณีอ่าเจ้าหน้าที่จราจรนะครับ อ่า ไม่รู้ว่า ออกปฏิบัติหน้าที่อะไรนะ ก็คือวิ่งมาดักหน้ารถแล้วก็ แจ้งข้ออ่า แจ้งข้อกล่าวหาแต่ไม่มีใบสั่งนะครับใบสั่งมาเขียนที่โรงพัก ไม่มีใบตรวจยึดนะครับแต่เอารถน้องเข้ามาโรงพักนะครับ แล้วก็บอกว่า หนึ่งพัน บาท แรกเริ่มแรกเลยคือ หนึ่งพัน บาทถ้าไม่จ่ายเนี่ยจะส่งฟ้องศาลนะถ้าไม่จ่ายนะย้ำนะว่า ตำรวจคนที่จับบอกว่าถ้าไม่จ่ายจะส่งฟ้องศาล หนึ่งพัน บาทนะครับแต่น้องเขาบอกว่า ยอมรับผิดข้อกล่าวหาแต่ตอนนี้ไม่มีเงินไม่สะดวกที่จะชำระ ก็เลยบอกให้ออกใบสั่งนะครับบอกให้ออกใบสั่งแล้วจะชำระภายหลังแต่คนที่จับไม่ยอมนะครับเคสมันก็เลยเป็นตามเรื่องที่ผมเล่ามานั่นแหละ ทีนี้ผมจะให้ดูใบสั่งนะครับผมจะให้ดูใบสั่ง อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลมมันพัดแป๊บนึง อันนี้เป็นใบสั่ง เนี่ยนะครับ ก็ สามข้อหาเนาะสามข้อหานะครับ ในนี้ ในนี้ไม่ได้ลงจำนวนเงินนะในนี้ไม่ได้ลงจำนวนเงินแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ประเด็นอยู่ที่ พนักงานสอบสวนลงบันทึกประจำวันแล้วบอกว่าปรับ หนึ่งพัน บาท เนี่ยพนักงานสอบสวนลงบันทึกประจำวันว่า หนึ่งพัน บาทใช่ไหมครับ อันนี้เป็นประจำวันนะผมเพิ่งเคยเห็นนะเคสแบบนี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับ ว่า มาเอาใบสั่งที่โรงพัก แล้วต้องลงประจำวันนะครับประจำวันพนักงานสอบสวน ใช้ดุลพินิจให้มาชำระ หนึ่งพัน บาทอ่าอันนี้นะครับ หลายเผื่อหลายๆคนไม่เคยเห็น ฮะ
เขาบอกว่าเขาต้องเก็บไว้ใบสั่ง
เก็บไว้ไม่ได้
ที่บอกเขา
เก็บไว้ไม่ได้
เก็บไว้เวลาเราไปเจอ
ไหนใครใครเอาใบสั่งไป ไหนใครเอาใบสั่งไป
คือก่อนที่จะไปจ่ายเนี่ยต้องมีการ
นั่นใช่ไหมคนนั้นใช่ไหมเออ
ใช่
น่าน่าจะมีประเด็นเกิดขึ้นแล้วล่ะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ตอนแรกมันบอกจะยึดไว้นี่นะพอกินข้าวไป เข้าคืนเลย
เห็นไหมพี่บอกแล้วว่าพวกนี้มันเป็นอย่างนี้
เนี่ยเนี่ยคนนั้นเนี่ยจับ
คนนี้ใช่ไหมอ่า ให้ดูคนที่จับแล้วคนนี้ใช่ไหมคนบอกว่าหนึ่งพันบาทอ่ะ
ใช่
คนนี้ใช่ไหมเป็นคนบอกว่าหนึ่งพันบาท ไหนคนไหนคนนี้เหรอ คนนี้เหรอ อ่า พี่ปลดล็อกให้หน่อยครับ ปลดล็อกให้หน่อยครับ ผู้หมวดนะครับหมายเลขหมวก
ไม่ครับ
ไม่เสร็จครับไม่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 เสร็จครับอ่า
ไม่รู้เดี๋ยวถามร้อยเวรก่อน
อ่ะ หกหก หกหกหนึ่งแปดผู้หมวด เป็นคนจับ
แกเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยอม
เนี่ยคนนี้แหละครับที่เป็นคนบอกว่า หนึ่งพัน บาทถ้าไม่ยอมจะส่งศาลหกหกหนึ่งแปดนะครับเป็นผู้หมวด ดูการล็อกล้อ
ในล็อก
เนี่ยการล็อกล้อ นะครับ
เออ
ก็อย่างอย่างที่น้องเขาบอกฮะ นะตอนก็คือตอนจับมาเนี่ยนะครับ ตอนจับมานี่ยังไม่ได้ออกใบสั่งคือมาออกใบสั่งที่สนนะครับมาออกใบสั่งที่สน ตอนจับเราอยู่อีกที่นึงนะครับ ตอนจับอีกที่นึง ซึ่งมาถึงสนเนี่ยบอกว่าต้องจ่าย หนึ่งพัน บาทถ้าไม่จ่าย หนึ่งพัน บาทจะส่งฟ้องศาลนะครับก็คือผู้หมวดคนนี้นะครับ เนี่ยนะครับหกหกหนึ่งแปด อันนี้คืออุปกรณ์ล็อกล้อนะครับ อุปกรณ์ล็อกล้อ ล็อกกันอยู่หน้าสอนอเลยฮะ นะครับ สำหรับผู้หมวดนะครับ หกหกหนึ่งแปดนะครับ ท่านไปปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนู้นนะครับแต่เอารถมาล็อกล้อที่ตรงนี้อันนี้รถประจำตำแหน่งท่านนะครับ ผู้หมวดหกหกหนึ่งแปด นี่นะครับ หกหกหนึ่งแปดโอเคนะฮะ ก็ตามนี้นะครับสำหรับการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ ซึ่ง อันนี้จราจร
ไม่ยอม
คนนี้ใช่ไหมที่บอกว่า หนึ่งพัน บาท
นี่ไงคนนี้ไง
ถ้าถ้าไม่ยอมจ่ายจะส่งฟ้องศาล
ใช่ครับ
อ่าคนนี้เนี่ยคนนี้นะฮะ อันนี้น้องเขาบอกเดี๋ยวเรามาจะมาดำเนินการกับผู้หมวดต่อทีหลังนะครับ ถึงแม้ท่านจะเกษียณหรือไม่ใกล้เกษียณเราไม่รู้นะฮะแต่การปฏิบัติหน้าที่มันเกินหน้าที่เกินอำนาจนะครับ เราไม่สนับสนุนให้คนทำผิดแต่ถ้าคนทำผิดก็ต้อง
เขาเขาให้
ปฏิบัติตามระเบียบ
นะ
นะครับตามนั้นนะ
ตำรวจนะถ้าคุณเป็นตำรวจคุณแค่เดินออกมาเออโบกรถก็ได้ใช่ไหมไม่ใช่วิ่งมาดักแบบนี้
อืม โอเค
เออแล้วจะให้ผมเลี้ยวกลับพอผมจะเลี้ยวกลับกระโดดใส่รถอ่ะมันไม่สมควรอ่ะ
เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวให้พี่ พี่ชัยนรงค์ พี่ชัยนรงค์เอาหมวกกันน็อกขับรถไปส่งน้องที่บ้านก่อน เดี๋ยวพี่วินัยไปรับพี่ชัยนรงค์มาเอามอเตอร์ไซค์ที่นี่ให้ผมนั่งรออยู่นี่ โอเคตามนั้นนะ น้องแชมป์นั่งรออยู่กับพี่
นี่ตอนแรกมันจะเอาไว้นี่ไว้มันกลัวผมไม่มาจ่ายที่นี่ เออ ถ้าสอนอสำโรงนี่ผมจ่ายได้ไหม
จ่ายได้ทุกที่
เออ
จ่ายไปรษณีย์ก็ได้ จ่ายธนาคารกรุงเทพก็ได้กรุงไทยก็ได้ จ่ายที่ไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องที่นี่ ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะใส่หมวกกันน็อกด้วยเอานั่นเข้าเก็บไว้ใต้รถด้วย ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจเดี๋ยว มาตรการต่อไปก็จะให้น้องน้องเขากลับมาดำเนินคดีกับผู้หมวดคนเมื่อกี้หกหกหนึ่งแปดนะครับ ที่ข่มขู่นะข่มขู่ประชาชนว่าถ้าไม่จ่ายพันหนึ่งจะ ส่งศาลนะครับแล้วมาบังคับข่มขู่ให้จ่ายค่าปรับตรงนี้พันหนึ่งตอนนี้เดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวน้องเขามีคลิปอยู่ โอเคเดินทาง ปลอดภัยนะ
ขอบคุณมากพี่เดี๋ยวเจอกัน
เออ เดี๋ยวส่งเบอร์โทรส่ง
ได้ได้
ถ่ายถ่ายรูปไอถ่ายรูปทั้งสองใบเลยนะถ่ายชัดๆส่งมาในช่องแชทให้พี่ด้วยนะ ขอเบอร์โทรขอชื่อที่จริงด้วย โอเคเดี๋ยวพี่ติดต่อกลับไป ครับผมไปโชคดีไปพี่ไปพี่ชัยลงมาส่ง ก็อันนี้พี่วินัยมลิขินอันนี้พี่ชัยนรงค์นะครับ อันนี้ตัวแทน <laughs> และสองโอเคคลิปนี้จบไปที่นี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนนะเดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับแล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีภารกิจเยอะอีกเหมือนกันต้องกลับไปทำภารกิจตัวเองวันนี้ถือว่าเป็นเคสด่วนก็เลยมาให้ความช่วยเหลือน้องเขาแป๊บนึงนะครับ อะไรที่ไม่ถูกก็ไม่ถูกแต่อะไรที่มันเกินอำนาจหน้าที่เราก็ขอเรียกร้องสิทธิ์แค่นั้นเองครับไม่มีอะไรมากมายขอบคุณครับสวัสดีครับ